สวัสดีท่านผู้เข้าร่วมเสวนาทุกท่านค่ะ อาจารย์ Puangrat Patomsirirak อาจารย์ประจำศูนย์กฎหมายระหว่างประเทศคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ วันนี้จะพูดถึงหัวข้อพัฒนาการของกลไกว่าด้วยการจัดการคนต่างด้าวและผู้ลี้ภัยโดยรัฐไทยค่ะ ก่อนอื่นเลยคือต้องขมวดปมก่อนว่าเวลาที่รัฐไทยมองผู้ลี้ภัยหรือรัฐอื่นๆเนี่ยมองผู้ลี้ภัยที่เข้าถึงประเทศของตัวเองเนี่ยเราจะมองเห็นถึงคนต่างด้าวคราวนี้ประเทศไทยเนี่ยจริงๆแล้วรู้จักคนต่างด้าวหรือแยกคนต่างด้าวออกจากคนสัญชาติไทยเนี่ยสักประมาณปี 2441 โดยหลักฐานจากพระราชบัญญัติการแปลงสัญชาติเป็นไทย ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยเราก็เริ่มต้นที่จะมีพระราชบัญญัติสัญชาติ พระราชบัญญัติการทะเบียนราษฎร แล้วก็พระราชบัญญัติคนเข้าเมืองที่เข้ามาจัดการคนต่างด้าว คราวนี้ความเป็นคนต่างด้าวของผู้ลี้ภัยเนี่ยมันมีความพิเศษตรงที่ว่าคนกลุ่มนี้เขาถูกผลักดันให้หนีจากประเทศต้นทางของตัวเองเข้ามา ดังนั้นเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเขาไม่ได้ขออนุญาตเข้าเมืองและตกเป็นคนเข้าเมืองผิดกฎหมาย การต่อสู้ตรงนี้คือการที่พยายามที่จะทำให้เรารู้ว่าความเป็นคนเข้าเมืองของทางที่ผิดกฎหมายของผู้ลี้ภัยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ชอบธรรมกับคนที่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องหนีเอาชีวิตรอดแบบนี้ คราวนี้แล้วสำหรับประเทศไทยรู้จักผู้ลี้ภัยเมื่อไหร่ ต้องบอกก่อนว่า ถ้าเป็นทั่วโลกรู้จักผู้ลี้ภัยออกสักประมาณปี 1951 ที่เป็นทางการ คือรู้จักภายใต้อนุสัญญาว่าด้วยสถานภาพผู้ลี้ภัย ซึ่งในพ.ศ.นั้นก็คือ 2494 สำหรับประเทศไทย จริงๆในยุคนี้ประเทศไทยเริ่มต้นรู้จักผู้ลี้ภัยแล้วค่ะ เพราะเป็นยุครอยต่อของสงครามโลกครั้งที่2เข้าสู่สงครามเย็น หรือสงครามมหาเอเชียบูรพาที่มีเขาเรียกว่าผู้อพยพที่เป็นผู้ลี้ภัยรอบประเทศเพื่อนบ้านของไทย คราวนี้จากช่วงเวลานั้นจนถึงปัจจุบันเนี่ยตัวผู้พูดเนี่ยแบ่งยุคของการจัดการกลไกการจัดการผู้ลี้ภัยของไทยเนี่ยออกเป็น3ส่วนด้วยกัน3ยุคด้วยกัน ยุคที่1เนี่ยผู้พูดเรียกมันว่ายุคว่าด้วยการจัดการผู้ลี้ภัยแบบไม่เป็นทางการ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ย ตั้งรับที่จะบอกนานาประเทศว่าตัวเองไม่มีผู้ลี้ภัยไม่มีกฎหมายว่าด้วยการจัดการผู้ลี้ภัยแต่ในทางปฏิบัติเรากลับพบข้อเท็จจริงว่าจริงๆแล้วฝ่ายปกครองและฝ่ายบริหารของไทยเนี่ยมีพฤติกรรมที่จะรับผู้ลี้ภัยในยุคแรกเนี่ยเข้าไว้ในประเทศไทยซึ่งในยุคนี้เอาเป็นว่ากินเวลาประมาณ 2494 ถึง 2546 ซึ่งมันมีสัก3ขั้นตอนหลักๆที่เรา ทำกับเราจัดการผู้ลี้ภัยขั้นตอนแรกเลยคือเรามักปล่อยให้คนกลุ่มนี้ อยู่ในประเทศไทยโดยที่ไม่ผลักดันกลับ แล้วก็มีลักษณะของการไปสร้างค่ายผู้ลี้ภัยซึ่งเป็นค่ายในยุคแรกใน น่านพะเยาหรือแม้กระทั่งสงขลาให้กับคนจากประเทศลาวจากเวียดนาม ขณะเดียวกันขั้นตอนที่2คือมันมีลักษณะของการใช้พระราชบัญญัติการทะเบียนราษฎรเข้าไปรับรองสถานะของคนที่หนีภยันตรายจากภัยการสู้รบในช่วงเวลานั้นที่เข้ามาไทยแต่เราไม่รับรองในสถานะผู้ลี้ภัยเราไปเขียนว่าเป็นชนกลุ่มน้อยแล้วก็แยกเป็นเวียดนามอพยพลาวอพยพผู้พลัดถิ่นสัญชาติพม่าผู้อพยพจากเกาะกงแล้วก็พรรคคอมมิวนิสต์มาลายา ขณะที่ขั้นตอนที่3หรือตัวที่กลไกตัวที่3คือเราไปใช้มาตรา 54 ในพรบคนเข้าเมือง 2522 เพื่อเข้าไปผ่อนผันให้กับ ผู้ลี้ภัยการสู้รบจากเมียนมาหรือผู้ลี้ภัยจากเมียนมาซึ่งก็คือใช้มาตรา 54 ประกอบมาตรา 19 มาตรา 20 เข้าไปสร้าง 9 ค่ายผู้ลี้ภัยตามแถบแนวชายแดนคราวนี้ในยุคนี้สิ่งที่มันสะท้อนให้เห็นคือ มันสะท้อนให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีกฎหมายตัวไหนที่เขียนถึงการจัดการผู้ลี้ภัยแต่มันเป็นการชี้ทางข้อเท็จจริงและเอกสารทางฝ่ายปกครองเป็นหลักเพราะในกลไกการจัดการทั้ง3ส่วนทางสมช.และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกประกาศระเบียบของมหาดไทย มักจะบอกว่าการไม่ส่งกลับคนทั้งทุกกลุ่มนะคะที่พูดมาในยุคที่1เนี่ยก็เพราะเหตุผลว่าถ้าส่งกลับไปแล้วจะทำให้พวกเขาเนี่ยเผชิญกับอันตรายถึงแก่ชีวิตในประเทศต้นทางในขณะที่บางมติครม.เช่นมติครม.เกี่ยวกับเวียดนามอพยพถึงขั้นเขียนไปว่าภายในประเทศต้นทางดังกล่าวเนี่ยเป็นภัยที่เกิดจากความต่างทางเชื้อชาติหรือความเห็นทางการเมืองทำนองนี้นะคะ ผลลัพธ์ของยุคที่1แน่นอนว่ามันมีข้อดีกับผู้ลี้ภัยทำให้คนกลุ่มหนึ่งไม่ต้องถูกส่งกลับขณะเดียวกันมันก็มีผลกระทบด้านลบเพราะมันทำให้คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยแน่นอนมันถูกส่งกลับไป ขณะที่ผู้ลี้ภัยบางคนที่ควรได้รับการรับรองในสถานะที่แสดงนัยยะความเป็นผู้ลี้ภัยแต่กลับไม่ได้รับรองหรือตกหล่น แล้วในเวลาต่อมาเขากลับกลายเป็นคนที่ไปถือบัตรของแรงงานต่างด้าวแทนนะคะ ขณะที่ผลอีกส่วนหนึ่งมันคือผลกับภาพลักษณ์ของประเทศไทยในช่วงเวลานั้นที่ทำให้เรากลายเป็นว่าเป็นผู้ที่ไปปฏิเสธในเวทีระหว่างประเทศว่าเราจะไม่รับผู้ลี้ภัยเรา ไม่มีกฎหมายส่วนนี้นะคะแต่ในความเป็นจริง เรากลับใช้ทรัพยากรส่วนหนึ่งเพื่อเข้าไปจัดการหรือไปดูแลคนกลุ่มนี้ในประเทศไทย คราวนี้ยุคที่2ตัวเองเรียกมันว่าเป็นยุคกลไกในลักษณะ soft law ที่ใช้แต่ใช้แบบไม่สม่ำเสมอที่เรียกว่า soft law เพราะว่ามันไม่ได้เขียนออกมาเพื่อเป็นกฎหมาย แต่จากประสบการณ์ประมาณ40กว่าปีของประเทศไทยมันทำให้เกิดการขมวดปมหรือตกผลึกของฝ่ายความมั่นคง เราเห็นเอกสารบางส่วนของสมช.ที่เข้าไปขมวดปมเรียกกลุ่มคนต่างๆในยุคที่1ว่าเป็นคนหนีภัยความตายไปเรียกคนที่มีลักษณะข้อเท็จจริงว่าเป็นผู้ลี้ภัยว่าคนหนีภัยความตายและให้นิยามว่าคนหนีภัยความตายคือคนที่หนีอันตรายต่อชีวิตจากประเทศต้นทางแล้วยังส่งกลับไม่ได้นะคะคราวนี้สิ่งที่ยุคที่2เนี่ยมันกินเวลาสัก ตัวเองเรียกว่าเป็นช่วงสัก2546จนถึง2558กัน สิ่งที่มาสะท้อนในยุคที่2คือผู้ลี้ภัยในประเทศไทยมี2กลุ่มแปลว่าเราเห็น2กลไกกลุ่มแรกคือผู้ลี้ภัยหรืออดีตผู้ลี้ภัย กลุ่มนี้เนี่ยยุทธศาสตร์ว่าด้วยการจัดการสถานะบุคคลปี2548สมช.แล้วก็ฝ่ายความมั่นคงหรือกระทรวงมหาดไทยเองเนี่ยก็เห็นพ้องที่จะเขาเรียกว่ามีนโยบายอันหนึ่งที่บอกว่าคนที่อพยพมานานแล้วแล้วกลับประเทศต้นทางไม่ได้ใช้คำนี้นะคะว่ากลับประเทศต้นทางไม่ได้และอยู่จนกลมกลืนกับประเทศไทยประเทศไทยก็จะไม่ส่งกลับแล้วซึ่งจริงๆคือพวกเวียดนามอพยพและลาวอพยพผู้พลัดถิ่นจากเมียนมาหลายๆกลุ่มขณะเดียวกันประเทศไทยใช้3กลไกหลักก็คือให้สิทธิอาศัย ชั่วคราวถาวรแล้วก็แปลงสัญชาติเป็นไทย เป็น3กลไกภายใต้พรบคนเข้าเมืองพรบสัญชาติพรบการทะเบียนราษฎรพรบการทะเบียนคนต่างด้าว อันนี้เป็นกลุ่มผู้ลี้ภัยเก่า ขณะที่กลุ่มที่เป็นปัญหาและเป็นโจทย์หลักที่นำไปสู่ยุคที่3นะคะยุคปัจจุบันก็คือกลุ่มผู้ลี้ภัยใหม่ที่เราเรียกว่าเป็นผู้ลี้ภัยที่เข้ามาเป็นตัวบุคคลคนเดียวหรือเป็น family ที่เรามักจะเรียกเขาว่าผู้ลี้ภัยในเขตเมืองผู้ลี้ภัยที่เป็น urban refugee คราวนี้ประเด็นก็คือว่าไอ้ตัวกลไกมาตรา 54 ที่ประเทศไทยเคยใช้เนี่ยในการจัดค่าย9ค่ายเพื่อที่จะไม่ส่งกลับผู้ลี้ภัยจากเมียนมาเนี่ยมันไม่ได้นำมาใช้ปรับใช้กับ urban refugee อย่างต่อเนื่องแปลว่ามันใช้กับเคสบางเคสคือมันมีการใช้มาตรา 54 มาตรา 19 และมาตรา 20 ทำให้ urban refugee บางส่วนเนี่ยไม่ต้องอยู่ในห้องกัก มันถูกใช้ไม่ต่อเนื่องทำให้มีบางส่วนอยู่ในห้องกักขณะที่บางส่วนถูกส่งกลับไปซึ่งตรงนี้เป็นปัญหาหลักที่ทำให้มันนำมาสู่ พัฒนาการในยุคที่3ที่ตัวเองจะเรียกมันว่าพัฒนาการของกลไกความพยายามของประเทศไทยที่จะสร้าง กลไกหรือกฎหมายว่าด้วยการจัดการผู้ลี้ภัยอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรซึ่ง สักประมาณปี 2559 ที่เป็นจุดเริ่มเขาเรียกว่าอะไรเป็นหมุดหมายละกันที่เป็นทางการเพราะมันปรากฏความเห็นกฤษฎีกาที่พยายามจะชี้ว่าการคัดกรองผู้ลี้ภัยเนี่ยสมควรที่จะใช้มาตรา 54 หรือมาตรา 17 ตามพรบคนเข้าเมืองขณะที่ปี 60 เนี่ยมติครม.ก็ออกมารับไอเดียตรงนี้ของกฤษฎีกาแปลว่า กลไกการคัดกรองผู้ลี้ภัยมันควรจะอิงแอบอยู่กับพรบคนเข้าเมืองไม่มาตราใดก็มาตราหนึ่งตามความเห็นของกฤษฎีกา ขณะที่พัฒนาการที่เห็นได้ชัดเจนจาก background ตรงนี้คือว่าในปี 62 มันเกิดเป็นระเบียบว่าด้วยการคัดกรองคนต่างด้าวที่เข้ามาในราชอาณาจักรและไม่สามารถเดินทางกลับประเทศอันเป็นภูมิลำเนาได้ซึ่งเป็นระเบียบที่นำพาทุกท่านมาพูดคุยกันในวันนี้ คราวนี้ประเด็นก็คือว่าตัวเองเนี่ยมองเห็นว่าระเบียบเนี่ยค่ะเป็นระเบียบเป็นพัฒนาการที่น่ายินดีมากสำหรับประเทศไทย แต่ขณะเดียวกันมันก็มีข้อสังเกตจาก3ข้อหลักๆละกันที่มีต่อระเบียบอันนี้นะคะข้อที่1เนี่ยตัวเองสังเกตว่า ระเบียบเนี่ยยังคงใช้คำว่าระเบียบตัวนี้ไม่ได้ใช้คำว่าผู้ลี้ภัยแต่ไปใช้คำว่าผู้ที่ได้รับความคุ้มครองซึ่งเบื้องต้นเราอาจจะมองว่ามันเป็น challenge แหละมันเป็นปัญหาหรือเปล่าเพราะว่าสุดท้ายเราก็ต้องไปคิดอีกว่ามันหมายถึงผู้ลี้ภัยหรือเปล่าแต่ตัวเองพยายามจะบอกว่าจริงๆแล้วมันมีข้อดีและอยากจะตีความในเชิง positive ว่าคำว่าผู้ได้รับความคุ้มครองมันเปิดโอกาสให้เราหรือประเทศไทยตีความคนที่เราจะไม่ส่งกลับได้กว้างกว่าอนุสัญญา สถานภาพผู้ลี้ภัย 1951 ซึ่งเป็นลักษณะของกฎหมายผู้ลี้ภัยสมัยใหม่ที่ประเทศอื่นก็มีการใช้กันอยู่บ้างขณะที่ยุโรปเนี่ยเขามีกฎหมาย ยุโรปเขามีกฎหมายว่าด้วยการจัดการผู้แสวงหาที่ลี้ภัยซึ่งน่าสนใจในแง่ที่ว่า ในกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่เข้าหรือไม่มีองค์ประกอบครบที่จะเป็นผู้ลี้ภัยตามอนุสัญญาผู้ลี้ภัย 1951 ซึ่งประเทศในยุโรปส่วนใหญ่เซ็นแล้วเนี่ยค่ะ ยุโรปบอกว่าคนกลุ่มนี้ก็อาจจะได้รับการคุ้มครองภายใต้ subsidiary protection ซึ่งเป็นการคุ้มครองนอกเหนือจากอนุสัญญาผู้ลี้ภัย คือคุ้มครองคนต่างด้าวอีกกลุ่มหนึ่งที่ยุโรปบอกแล้วว่าจะไม่ส่งกลับ เพราะรู้แล้วว่าถ้าส่งกลับไปเขาก็จะเผชิญกับอันตรายที่ถึงแก่ชีวิตในทำนองเดียวกัน เพียงแค่เขาไม่อยู่ภายใต้นิยามของอนุสัญญา ดังนั้นพอกลับมาพูดเรื่องคำว่าผู้ได้รับความคุ้มครองภายใต้ระเบียบปี 62 ของไทย แปลว่าเรามันก็เปิดโอกาสให้เราที่จะ ใช้ตัวอย่างของประเทศอื่นที่จะตีความให้ครอบคลุมถึงผู้ลี้ภัยในบริบทของประเทศไทยที่เราตั้งใจจะคุ้มครองได้นะคะ คราวนี้ข้อสังเกตข้อที่2คือเรามองว่าตัวระเบียบเนี่ยยังมีข้อบกพร่องบางประการที่สามารถจะแก้ไขให้ดีขึ้นได้โดยไม่ยากเลย คือว่าระเบียบปัจจุบันเนี่ยไปพิงอยู่กับพระราชบัญญัติบริหารราชการแผ่นดิน แต่ เราต้องเข้าใจกันว่าผู้ลี้ภัยเป็นคนต่างด้าว ซึ่งข้อเท็จจริงหลักๆเลยคือเขาเข้าเมืองมา จริงๆอยากให้กลับไป การแก้ข้อบกพร่องนี้คือเป็นสิ่งที่ไม่ยากเลยคือการกลับไปใช้ความเห็นของกฤษฎีกาที่พยายามจะ บอกว่าระเบียบอันนี้ควรต้องพึ่งพิงอยู่กับมาตราในพรบคนเข้าเมือง ซึ่งตัวเองเห็นว่ามันคือมาตรา 54 ถามว่าทำไมต้องเป็นเช่นนั้น ถ้าเรามองเห็นระบบกฎหมายคนเข้าเมืองของที่อื่น ตัวอย่างเช่น EU สหภาพยุโรป เวลายุโรปมี EU Immigration Regime หรือระบอบกฎหมายคนเข้าเมืองของเขา ซีกหนึ่งของเขาหรือขาหนึ่งของเขา คือกฎหมายว่าด้วยการจัดการผู้ลี้ภัยและผู้แสวงหาที่ลี้ภัย ขณะที่อีกซีกหนึ่งคือผู้อพยพในกลุ่มอื่นๆ แปลว่าเขามองเห็นคนต่างด้าวและคนเข้าเมืองทุกกลุ่มภายใต้รีจีมเรื่องของระบบกฎหมายคนเข้าเมือง เขาเชื่อมโยงภาพนี้เข้าด้วยกัน ซึ่งมันเป็นข้อเท็จจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ว่า ถ้าเรามองเห็นว่าผู้ลี้ภัยเนี่ย เมื่อเขาควรที่จะได้รับการปรับสถานะเป็นคนเข้าเมืองถูกกฎหมายหรือได้รับการยอมรับในสถานะนั้นแล้วก็ตามอะไรก็ตาม แต่เมื่อใดก็ตามที่เรามองเห็นว่าเขาเป็นคนต่างด้าวอยู่ เราเชื่อเราเห็นสิ่งนี้แล้วเนี่ยมันจะทำให้พัฒนาการที่เราจะเข้าไปจัดการสิทธิ์ของเขาเนี่ยต่อยอดไปได้ตามกฎหมายไทยในส่วนอื่นๆนะคะ ซึ่งตัวเองก็มองว่าไอ้ตัวระเบียบปี 62 เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีข้อ 15 ของตัวระเบียบที่เปิดช่องให้เราชี้ไปได้แล้วว่าระเบียบตัวนี้ต้องเข้าไปพึ่งพิงกับมาตราในพรบคนเข้าเมืองค่ะ ส่วนข้อสังเกตข้อที่3คือว่า ผู้ลี้ภัย มีความเปราะบางไม่เท่ากัน ถ้าเราพูดถึงผู้ลี้ภัยเด็กและผู้หญิง ดังนั้นในอนาคตพัฒนาการของประเทศไทยก็ควรที่จะต้องมี กลไกในการคัดกรองหรือเข้าใจผู้ลี้ภัยเด็ก หรือผู้ลี้ภัยเด็กที่เดินทางมาแบบ มาคนเดียวแบบไม่ได้มากับครอบครัวด้วยนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็เชื่อว่าตัวการปรับใช้ระเบียบตัวนี้หรืออนาคตของการจัดการผู้ลี้ภัยที่จะเกิดขึ้นจากระเบียบตัวนี้ผ่าน นะคะ ก็น่าจะเป็นกลไกการจัดการที่เป็นรูปธรรมในยุคที่4หรือยุคในอนาคตของประเทศไทยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะที่ให้โอกาสได้มาพูดถึงมุมมองต่อการจัดการผู้ลี้ภัยในประเทศไทย ต้องขออภัยที่ระยะเวลาเกิน แล้วก็ที่สำคัญขอให้การระดมสมองเพื่อจัดการผู้ลี้ภัยและผู้ได้รับการคุ้มครองโดยรัฐไทยเนี่ยสามารถสำเร็จลุล่วงไป